สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม 6 PM กับ FC ของเราแล้วก็
บอ
บอส
ตอนนี้นะครับที่โรงเรียนมีกีฬาสีและน้องบิงน้องไบร์ทเนี่ย
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้มีกีฬาสี
และน้องบิงน้องไบร์ทเนี่ยต้องอยู่ช่วยงานโรงเรียน เราต้องเตรียมงานกีฬา
บอสพี่มิก
น้องบิงน้องไบร์ทบอส
สี
FC
ใช่ งานวันนี้
ขอบคุณมากค่ะนักเรียนที่มาช่วยงานครูกลับก่อนนะคะ
แต่ว่า เราเจอคุณครู คนนี้ชื่อคุณครูอะไรครับ
นักเรียนก็ควรกลับได้แล้วค่ะจะ
ไม่รู้
คุณครูสมรศรีเหรอ
6 โมงแล้ว
คุณครูสมรศรี
คุณครูสมรศรีเขาบอกว่าเขาจะกลับก่อนนะ แล้วให้นักเรียนเนี่ยทำงานเสร็จแล้วก็รีบกลับบ้าน ใกล้จะมืดแล้ว แต่ว่า
ลืม iPad ไว้ข้างบน
ระหว่าง เรากำลังจะกลับบ้าน แต่เราลืม iPad ไว้ น้องไบร์ทหนูลืมหยิบ iPad มาเหรอลูก
เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้น
บอสห้อยหัวพี่เบส
โอ้ บอสถืออะไรมาก็ไม่รู้
หัวของพี่เบส
นี่ไง นี่ไง iPad ของเราหยิบออกไป เก็บ iPad กลับบ้าน
เสียงอะไรอ่ะ
ใครเปิดวิทยุไว้เนี่ย ปิดวิทยุให้หน่อย
อุ้ย
อุ๊ย เดี๋ยวนะ
ทำไมยังไม่กลับบ้านคะนักเรียน
เอ้าคุณครูเพ็ญศรีมาทำไมอ่ะ
คุณครูสมรศรี
คุณครูสมรศรีกลับมาอีกแล้ว เฮ้ย นี่มันไม่ใช่ครูสมรศรีแล้ว
ผี
แต่ว่ากลายเป็นผี คุณครูสมรศรีทำไมทำท่าทางน่ากลัวมาก หรือว่า เราจะต้องเอาชีวิตรอดจากครูสมรศรี โอ้ ใช่แน่ๆ ต้องใช่แน่ๆ นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย อุ๊ย เราเจอกระดาษอะไรไม่รู้ร่วงอยู่
วิธีเอาชีวิตรอดจากครูจาก
นี่คือกระดาษใบนี้เขาจะบอกวิธีการเอาชีวิต
ครู
ห้องที่
รอดจากครูสมรศรี
ห้องที่ประตูติดยันสีแดงจะปลอดภัย
ประตูติดยันสีแดงจะปลอดภัย นำเศษผมผสมตะปูไปเผาบอสไปเลยอุ้ยทำไมสว่างจังอะ
ก็บอสเปิดไฟอ่ะ
ไปดูกัน
โอเคครับ ภารกิจแรกเราต้องหาห้องที่มีผ้ายัน
นี่ห้องไหนนะห้องไหนนะ
ดูซิห้องไหนมีผ้ายัน ไม่มีเลย ห้องที่มีผ้ายันเราจะรอด นี่ไงบิงเจอ ห้องนี้มีผ้ายันสีแดงอยู่
นี่ไงไม่มี
ไบร์ทเจอไหม
ห้องนี้แหละ ห้องนี้ครูเข้าได้
เอ้า เราต้องหาห้องที่มีผ้ายันสีแดงไม่ใช่หรอ
นี่เอ้ย
อ้าวหนูหา
อยู่ไหนนะ
ไบร์ทตามบอสไป เพราะว่าบอสเนี่ยเล่นเก่งมาก
ด้านหนูตายครับ
บอสอยู่ไหนละไบร์ท
บอสอยู่ บอสลงไปเผาแล้ว
เหรอ
ใช่
โอ้บอสไปไวมาก ข้อที่1นะครับ หาประตูที่มีผ้ายันสีแดง แล้วเราจะปลอดภัยจากคุณครูสมรศรี ข้อที่2นะครับ
บอส
เพื่อให้เราจบเกมนี้ เราต้องหาผม ใช่ไหมไบร์ท
นี่บอสอยู่นี่บอสอยู่นี่
หาผมของครูสมรศรีกันครับ นี่ไงบอสกำลังเดินไปแล้ว
เราด้วยเราด้วยเราด้วย
ดูนะครับ น้องบอสกำลังหาผมของครูสมรศรีอยู่
อ้าวทุกคนไม่ทำเลยอ่ะ
ห้องนี้มีไหมบอสไม่มี ไหนอ่ะมีเหรอ มีเหรอนี่
นี่ไงเส้นผมของครูสมรศรี
คือหาง่ายมากเลยอะ
แล้วน้องไบร์ทถือไปแล้วเหรอ
แบกก่อน
เราจะถือ
ห้องนี้มียันเค แล้วก็เราจะไปเผา
เราเอาเส้นผมไปเผา
เอ้าตาย
อุ้ยอุ้ย
ตายได้ไง
อุ้ยอุ้ย
ตายได้ไง
ครูสมรศรีตรงนี้
ครูสมรศรีอยู่หน้าห้อง
ไงอ่ะ อยู่คนเดียวเลย
ครูสมรศรีเป็นอะไรหรือเปล่า
ตอนนี้นะครับภารกิจสุดท้ายนะครับเราต้องหาเส้นผมอีกเส้นหนึ่ง
เฮ้ย
ถ้าใครเจอเส้นผมแล้วทุกคนเรียกน้องไบร์ทหน่อยนะ
แอบก่อน
ใครเจอ
หนูอยู่ห้องเผาพ่อหนูอยู่ห้องเผา
เส้นผมแล้วเรียกน้องไบร์ทด้วยไบร์ทไปหาบอสให้เจอ
เดี๋ยวหนูดักให้ดูเอง
แล้วบอสอยู่ไหนอะ เฮ้ยครูอยู่
อุ้ยครูเข้าห้องนี้ไม่ได้
เข้าได้ไม่ใช่หรอ
เข้าไม่ได้
มียันเหรอ
ห้องนี้คือห้องที่เอาไว้สำหรับเผา
ไม่ ห้องไม่มีอุ้ย
เกิดเรื่องฉุกเฉิน
โค ลี่
แมวกระโดด
เมื่อกี้แมวกระโดดอยู่เราตกใจจริงเลย
ถ้ามันแบบ
เด็กๆเด็กๆเด็กๆไปตามหาบอสก่อนบอสอยู่ตรงไหนครับ
ตอนนั้นอะ เดี๋ยวหนูดูห้องนี้เอง
เฮ้ย
อุ้ย
นั่นไงโดนอีกแล้วน้องไบร์ทโดนครูสมรศรีจัดการ
หนูมองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย
มันมืดมากเรามองไม่เห็นเลย
พี่ว่าต้องเปิดไฟไว้ตลอด
งั้น เอาอย่างนี้ให้บิงไปหาสิบิงไปหาบอสให้เจอ บอสไปได้ยัง
มาเลยมาเลย มาเลยมาเล
บอสมาชั้นหนึ่งยัง
ย
มาแล้วบอสมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว ทุกคนบอสมาแล้วบอสกำลังเผาเส้นผมแล้ว
ไวมาก
โอ้ ไวมากพ่อแบงค์
เฮ้ยแล้วแค่นี้เราก็เอาชีวิตรอดแล้วเหรอ
พ่อแบงค์ดูนะ ฉากนี้พ่อแบงค์ต้องทำเลย
ฉากนี้จะเกิดอะไรขึ้นอุ้ยคุณครูสมรศรีโดนกำจัด โดนกำจัดไปแล้ว
กรี๊ดเลยอ่ะ
ใช่กรี๊ดแตกเลย โดนกำจัดครับทุกคนหมดยังจบยังภารกิจนี้สำเร็จยัง
ยัง
ฮะ
ต่อไป
มีภารกิจที่สองเหรอ
เราจะเจอพี่เบส
เราต้องเดินไปที่ป้อมยาม
ใช่
ตอนนี้นะครับที่โรงเรียนเนี้ยไม่มีผีแล้วแต่ว่าเราต้องออกจากที่นี่ก่อนอื่นเลยเราต้องไปเปิดรั้วไปที่ป้อมยาม ตอนนี้เรามาถึงป้อมยามแล้วครับเราก็เจอรป
อุ้ย หนู
วิ่งมาหน้า
ภ.
หัวขาด
หนูก็เหมือนกัน
ตั้งเชียว เจอครูสมรศรีล่ะสิ
รปภ. คน
วิ่ง
ท่า
นี้
หนีหน้าตั้งเชียวเจอครูสมรศรีมาสิท่า
โอ้ยรปภ.เขารู้ด้วยว่าที่นี่ผีดุ
คุณรู้อะไรเล่าให้ฉันฟังได้ไหม
เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าครูสมรศรีเนี่ยทำไมกลายเป็นแบบนี้ได้
ครูเขาเสียไปเป็น 20 ปีแล้ว
อ๋อ ครูสมรศรีตายไปเมื่อ 20 ปีก่อน
แกเสียในห้องพักครูชั้นหนึ่ง
เขาเสียในห้องพักครูชั้นหนึ่ง
เห็นว่าโดนทำของมนต์ดำใส่จนตายเขาไปลบหลู่
เอ้าเขาตายในห้องพักครูด้วยเหรอ
ใช่
โอ้
แสดงว่า
โห
ผมที่เราไปเอาห้องพักครูไง
เขาไปลบหลู่หมอผี
อ๋อนี่ไงนี่ไง ครูสมรศรีดูสิเขากำลังตรวจกันบ้านอยู่อะขนาดเขาตายแล้วเขายังมานั่
พ่อต้องดูนะ
งตรวจกันบ้านเลย
ตอนนี้เขายังไม่ตาย
เวลา 18 นาฬิกา
เหรอ
ใช่
ตอนนี้เป็นเขา
เขาย้อน
ย้อนให้ดู
อ๋อเขาย้อนให้ดูว่าก่อนตายเกิดอะไรขึ้น
<laughs> พ่อแบงค์ดูนะ
อุ้ย
อุ้ย
ตายแล้ว
อุ้ยตายแล้ว
ชอบมีคนเห็นแกตอนช่วง
นี่ไง
เลือดครูเป็นสีดำหรือว่าสีแดง
โพล้เพล้แบบนี้
คนชอบเห็นเธอในเวลาโพเพแบบนี้แหละ
กันแน่
ประตูให้ผมออกได้หรือเปล่าครับ
เปิดประตูเปิดรั้วให้ออกจากโรงเรียน
กุญแจรั้วฉันเอาไว้ในห้องหมวดคณิต
ฉันเก็บกุญแจไว้ใน
ไปเอากุญแจมา
ห้องหมด
อ๋อ
เปิดเองถ้าอยากจะออก
ทุกคนประตูเปิดไม่ได้ เราต้องไปเอากุญแจที่ห้องคณิต
เราต้องทำโจทย์คณิตถึงเราจะได้กุญแจ
เราต้องทำโจทย์คณิตศาสตร์ 1 บวก 1ได้เท่าไหร่
ฉันไม่อยากเข้าไปตึกพยอมทองตอนเวลานี้หรอก
ถ้าเราตอบถูกอ่ะเราถึงจะได้กุญแจ
สองฉันไม่อยากไป พ่อแบงค์อันนี้คือตึกพยอมทอง
โอเค
พยอมทอง
ตึกพยอมทอง
โชคดีล่ะ
ลองตอบผิดดิลองตอบผิดจะรู้
เราต้องไปห้องคณิตเหรอ
ใช่
โอ้ยยากอีกแล้ว
ไม่ลงมาผิดชั้น เฮ้ย
เจอบอสยัง
ไม่เจอ
บอสไปเร็วเกินอ่ะหาบอสไม่เจอแล้วเนี่ย
ตอนเราต้องไป
เราก็ ถึงแล้ว
ตามบอสไม่เจอ
นี่มันพี่เบสที่เล่นบาสจน
นี่ไง
ถึง
หัวใจ
พี่
แล้ว
นี่มันพี่เบสที่เล่นบาสจนหัวใจวายไม่ใช่เหรอ
เบส
มีนักบาสด้วยเหรอ
เล่นจนหัวใจวาย
โห นี่คือพี่เบสนะครับเป็นนักบาสประจำโรงเรียน
<laughs> ไม่ใช่พี่เบส
พี่เบสจริงๆเป็นนักบาสประจำโรงเรียน แต่ว่าเขาหัวใจวายไปแล้ว
ไม่ใช่พี่เบสที่ในชีวิตจริงนะ
ไม่เขาชื่อพี่เบสจริงๆเมื่อกี้เขาเขียนพี่เบส
ใช่ไงแต่ไม่ใช่
คนละเวฟ
ใช่คนละเบส
เอ้ยดูมือบอส
หากุญแจในห้องฝึกเต้นรำ
บอสดูมือบอส
บอสก็ถือหัวพี่เบสอยู่
ไบร์ทมองบอส
ชั้นสองก็ไปทางนี้ดิ
เออ
ไปครับทุกคนตอนนี้เรากำลังตามหากุญแจนะครับเพื่อที่จะเปิดรั้วแล้วก็ออกไปจากที่นี่
อันนี้ไซแอน
อ๋อบอสรู้แล้วต้องไอ้นี่ก่อน อะไรนะ ต้องให้หนึ่งคนตายแล้วก็ให้หนึ่งคนวิ่งไปอยู่หลังพี่เบสอะแล้วก็วิ่งขึ้นบันไดไปเอากุญแจได้เลย
โอ้บอสเขามีการวางแผนที่ดี
เออใช่ใช่ แล้วพี่เบสอยู่ชั้น 4เหรอ
เออ
ใช่เปล่า
ใช่
แล้วห้องฝึกเต้นรำอยู่ชั้นอะไร
ชั้น 5มั้ง
ชั้นสี่
ไม่มีชั้น 5โอเค
ไปขึ้นไปชั้น 4เลยครับ ชั้นบนสุดนะครับตอนนี้เรากำลังขึ้นชั้นบนสุดเพื่อที่จะไปห้องฝึกเต้นรำเพราะว่าห้องนั้นมีกุญแจอยู่โอ้ยพี่เบสมาพี่เบสมา
เอ้ยพี่เบสมาพี่เบสมาหนูตายแล้ว
โอเคบิงล่อไว้ไป
ตาย
ไปขึ้นเลยชั้น 4
ไม่พี่เบส
พี่เบสไม่มาแล้วพี่เบสกินบิงไปแล้ว
กินบอสด้วย
งั้นเราไปชั้น 4เลยไป
กิน 991 ด้วย
ให้หนูไปเหรอ
ใช่
พี่ไบร์ทเหลือคน
ใครอะ
นี่ไง
เดียว
ใครอะ
พี่เบสไง
3 คนตาย
เดี๋ยวหนูก็โดนฆ่าหรอกโอ้ย
ข้าก็เกิดใหม่ได้
บอส
ถึงแล้วชั้น 4ถึงแล้ว
ใช่เหรอ
นู่นพี่เบสมาพี่เบสมา
พี่เบสลงชั้นล่างไม่ได้
พ่อฉัน
พี่เบส
ใช่
เขาขวางทางพวกเราอยู่
ไม่พี่เบสวิ่งเร็วมาก
เหรอ
ใช่วิ่งเร็วกว่าครูสมรศรี
เดี๋ยวรอให้เดี๋ยวรอให้
โอเคล่อให้หน่อยล่อให้หน่อย
มาเลยมาเลย
นั่นไงมาแล้วมาแล้ว บอสขึ้นไปบอสขึ้นไป
เฮ้ย
ใบขึ้นเองเลยใบขึ้นเอง
เดินข้ามพี่เบสเลย
โอ้
ตาย
มันต้องล่อไปฝั่งหนึ่งนะสิมาพ่อแบงค์ล่อเอง
พ่อได้เหรอ
ได้ ไปบายขึ้น
เอ้าเฮ้ยเจอกุญแจแล้ว
ใคร
โอ้ยไปให้เจอพยอง
ใครเจอกุญแจอะ
ใครเจอกุญแจบอสเหรอ
ใช่
เฮ้ย
บอส
บอสหากุญแจเจอแล้ว
บอส
แล้วก็ตอนนี้นะครับเราต้อง
รอด้วยรอด้วย
บิงเราได้กุญแจแล้วเราต้องกลับไปที่
อะไรอะบอสอะไร
ป้อมยามเหรอ
อะไรบอส บอสเป็นไร
บอสไปผิดทาง
กลับไปที่อาคารพยอม
ถ้าบอสตายนะ
ดูเหมือนพี่เบสออกมาแล้ว
บอสดึงหัวพี่เบสออกมา
ต่อไปต้องทำอะไรอุ้ยเกิดเรื่องอีกแล้ว
กว่าจะได้มาแทบแย่เลยนะเรา
ประตูปิดหมดแล้ว
โรงเรียนปิด ปิดหมดแล้วไม่มีใครอยู่แล้ว
เราต้องเดี๋ยวใกล้จะไปทำ
ตีกองปลังปังปัง
ไม่ใช่ใกล้จะไปทำคณิต นี่ไงครูคนนี้ใจดีมาก
จริงเหรอ
ใช่ผีอันนี้ใจดี
ปีนหัว ยังไม่ฆ่าเลย
เราเจอผีมีผีใจดีด้วยเหรอ
พ่อดูนะตลกมาก
ไปอยู่หน้าครูดิ
นี่ไงกุญแจ
ลองไปอยู่หน้าครูดิ
ครูอยู่ไหน
ครูอยู่นะ
พ่อ
โอ้นี่ใจดีเหรอ
ใช่
ไม่ทำอะไรเลย
อ๋อเขาไม่แกล้งเราไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็ออก
นี่
มีลูก
เอากุญแจ หาย
อ่ะ อุ้ย
บอสหยิบกุญแจ
นี่ไงห้องคณิตพ่อแบงค์ต้องดู
ถึงแล้วห้องเรียนวิชาคณิตศาสตร์
ข้อนี้ต้องดูจริง
จริงเหรอ
จริง
อุ้ย อุ้ยดูคุณครูคณิตสิ เป็นคุณครูผู้ชายนะครับน่ากลัวมาก
อันนี้คณิตแล้วเหรอ
ใช่ใช่
ใช่คณิตแล้ว
นั่งก่อนสิพวกหนู
นั่งแล้วค่ะ
ฉันมาเอากุญแจ
ขอกุญแจหน่อยสิพวกหนู
พ่อพ่อพ่อ
ฉัน
ขอกุญแจหน่อย อุ้ยอะไรอ่ะ มาแล้ว
คุณต้องทำโจทย์
ได้สิอุ้ย
ข้อสอบสำหรับเด็กดื้อ
เด็กดื้อต้องทำข้อสอบเหรอ
ใช่
ง่ายนิดเดียวถ้าทำได้ก็มีรางวัล
เดี๋ยวให้พ่อแบงค์ช่วย
A S D F
33
33
112
88
80
อันไหนอ่ะ
120ใช่ไหม
อ๋อคนละคนโจทย์ไม่เหมือนกันเหรอ
ใช่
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 ลบ30
100 หาร 5 20ใช่ไหม
มาดูทำไม
8 8 1 8 5
ข้อสอบ
48
5หาร5บวก2คูณ3 5หาร5เท่ากับเท่าไหร่
อะไร15หาร5
15หาร
8อะไรเนี่ยพ่อ
เราขอลองคิดเอง
อันนี้3
9ใช่ไหม
9 9
เป็น
หนูเคยคิดให้บอสด้วย
น้องเบส
15 หาร 5
น้องหนูคิด
สี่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 
ยังไม่
เก่งมากนี่รางวัลของเธอพ่อแบงค์
15 หาร 5
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ยน้องไบร์ทตอบถูกหมดแล้วแล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ครูเอากุญแจออกมาให้
อุ้ยกุญแจอยู่ในปากครูเหรอ ทุกคนถ้าตอบถูกแล้วคุณครูจะให้กุญแจกุญแจออกจากปากค่ะทุกคน สุดหลอนไปเลยอะ
แหละ
เราได้กุญแจแล้วรปภ
กุญแจมาเปิด
ตอนนี้เราก็ต้องออกได้แล้วสิเฮ้ย
หรือว่า เหมือนโดนไก่เขี่ยเลยอะ
รปภเสียชีวิตไปแล้ว
โดนครูสมรศรี
ฉันจะรีบออกไปจากที่นี่แล้วสิ
ตุยเย่ตาดำเลย
พ่อแบงค์ดูสิเหมือนโดนไก่เขี่ย
สมอนสีวัดมากัด
คุณสมรศรีวับมากัด
มาเดี๋ยวบ๊อบปลดล็อกเอง
ประตูเปิดแล้วเย้
ต่อไป
มีหนูมีตัง430
ใบมี1,210
งั้นสำหรับคลิปนี้เราลาไปก่อนเลยนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจ
กดติดตามกำลังใจให้
ให้
ช่อง
ช่อง
ช่องบิ
บิงบาย
บิงบาย
งไลน์ด้วย
ด้วยนะ
ด้วยนะ
นะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย